บ่ต en, hey, oh ้องว่าลูกกับผัวหันยอมให้้วยเอยก็ย่อมบหมนีนยอมเลยเรื่องเงินชิงชอดผ่านมาถึงหมดว่าด่าผัวนับแต่นี้ตอนไปถ้าด่าลูกด่าผัวก็เงินชิงชอดหาลานหัน้างหาลานนี่ให้แม่ย่าจูงเมื่อแล้วละเอ้ยัแบบนี้ไลยเอ้ย่าพาเขาล่ะเอ้ย่อมเอ้ย่าเพาเขาเป็นก้นลาลูกลาผัวนี้เรื่องเงิน

โอ้บุมมีผั้ใดเลยนะนี่แต่มีแต่ทางผู้ชายเขามมดละสีหาคนน่ะเอยบุมมี่ไปบุบมมี่เออบุมีทางเออหันบ่ยไงผัวเป็นคนตีห่กแต่ว่าเพื่นเพื่น้องเพิ่นมาบอกสอดเจ้าโดยกลายเป็นคนพิษเองกลายเป็นเออห็นเป็นคนพิษแต่ถึอหันนะบ่าว สบายดีทักทายสบายดีของพี่น้อง FC บัดสุขสุขคนพี่น้องเด้อเนาะเดเฮาขอญาตินี่ไมี่เด้อโอ้พุ่นนี่ทาุสบายดีสบายดีเอยได้ๆๆขอญาตติดม้นนึงเอ้ยก็ลกาบเปินเด้ออยังบ่ได้เอาีนะแล้วแล้วก็ดำเดินดินไปเรื่อยๆกามันเลือแล้วก็ดำกาเือได้เยดำเดินย จาเดือดเป็นแล้วกาเดินดับเดินแบบนี่น้องน้าใช้เบอร์โทนี่บอคเบอร์โทน้ำหนีบอคย้ํประมาณหาชาไฟฟ้าพ้นนั่ละยาวไปพุ่นดอนเหมือนแม่นมัดของพัดมัดเป็นเัินของของไปของผัวบ๋อปของทางนาบาวเพิ่นทางนาบาวด้ยเอนือหน่อยมาชิดถามอีกเอ่อที่ว่าในเรื่องที่ผู้รัยผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามมื่อนี้เนาะเบว่า คือคือว่าอันลูกผัวตีบอกรยเป็นอะไรคือว่าตีอันมือแต่เบ็ดหัน,นอันนองเชา้านองชายทางผัวอ่ะอันพ่อตู้บอกว่าจะได้หมอของเขากับพัดลมใค<ห>รอยากได้หมอของเขากับลมพ่อตู้พผัดผ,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 ผตัดได้พน<อ>ไปห้องหมอมือหนาหันได้โดยแล้วก็ผัวก็หากระตม,มาแตเชนโนเมือ่อกี้มือแรกนี้ไปตอนเชา้าได้หากระมาเมื่อกี้นี่แหละเราอ่ะค่อยเมื่อยแล่ะเราอ่ะอ่ะทำเมยแล้วก็ไปเขาเมื่อ ถ้าเมื่อยเฮาลงดำนาพุนนายอยู่นาบานันโหยพุนเด้<อ>แล้วว่าค่อยเมือม่อยละอะเมื่อยล้วไปเมื่อพอดี่เห็นบ,บนันก็เริ่มมันเห็นด้องชายละเริ่มอันไปเฮาอันพอตัว่าจะได้พัดลมกับมอหง,ง,งเขาเด้ออะเจ้าไปแดงได้ป่ะพาแดงไปอ่ะไปไปฉันมันกเริ่มว่าค่อยจะเลี้ยงชินแบ่อยู่ในหันทางชนโนดได้นะจะอยู่ใช้แล้วเอ่ยกับบูฮูโดยอ่าไปพอชโนดแล้วเฮา จะมัดจากแชนนําเจ้าหันมัดบ่าหาเชนหรือเป็นล้านก็ยาาเขาจะเลี้ยงเจ้ามือนี่หันโดยปลากเริมว่าอันเฮานั่งผู้ชาวหันน้องว่าวว่าวหยอกหรือว่าความจริงก็บ่ใหบว่ากับเออยแบบนี้เนาะเออยก็บ่พอใจคือกันคือผู้ช็อตยังเออยว่ายังกับเออยแบบนั้นหันคือว่าจะเลี้ยงเนาะอ้ายเล่าพนที่ฮะหาเชนเป็นล้านก็ย่าเฮาเลี้ยงกับเลี้ยงมือนี่ปานนี้คิดว่าเอ้ยอยากไปคือกันบ่าน้องน้องของผัวเลี้ยงค่ะเออยอยากกินน้ำแล้วผัวใบไปบานนี้ใบไปแล ตบตีอยู่ตอนน้านี้ผ oh. ัวหันตบตีเออยู่คอนี้แล้วก็่านไปบ้านผัวหันตีพานไปแล้วบ้านนีหันแล้วดำนาไปนาเออยหันแล้วแล้วปันกับแม่หญ้าหันได้แล้วก็นาเออยเางบ้านนีนนนนนหนันแล้วแล้วก,ไวกวว็ไปดำนาน,น้องใช้บ้านนี่สี่มือลลแล้วนาเพื่อนหันเล่งให้แล้วแล้วก็จะมาดำอยู่พี่ละ uh. แล้วบิาันี้พานมาดำนาแล้วก็พัวลรกินเบี้ย DER, เอ้ยว่าแล้วแต่เมื่อวานนี้ถ้ากินก็จะกินหลายเด้เอเด้อกินหน่อยนึง ปังช่องปังกับพ่อก,กินเหล้าหันเอ้ยก็บ,บ่มีเงินเนาะข้าขไปลักกาแน,น่วะได้กาเฉาซีมัดคดีได้หกชั่งหกหกสิบพันกิฟมือนั้นเอ้ยก็ไปไปแล้วข้าเมื่อละหัวละเมาเหล้าละข้โทษการหยาแถวนี้มันหมดละหักแตกหักแตกอยู่แนวบ่อนอนหันอ่าเอ้ยก็บแบมากุเจขอกคุเจ้านะผัวเอ้ยจะเมื่อได้แต่หน้าบ่อนห่วยเอ้ยยางเมื่อตลอดอ้าคุขอขอเจ้าเราไปให้บ่ให้เลยไห้ตีก่อนบ่อนี่ เฮ้ยเล้าตีบปได้ให้เอนักหนาตีผัวผู้ชายเห็นเจ้าตีคอยบันไดคอยตีเจ้าบนนั่นเจ้าตีบันไดคอยตีบนนั่นแบบนี้นะตีไปตีมาคือทางผัวก็บ่พอใจคอยเจ้าตีคอยคอยก็ตีเจ้าคือกันตีไปตีมาหลาบีบคอเอ้ยบาดเอ้ยเอยตีบีบคอเอ้ยเอ้ยือถึงอึกเลยบาดนะนบ่าวเห็นโอเจ้าตีลูกตีผัวเนาะตีแพงคอยแพงอีได้บักแดงนี่เด้คอยหักคอยแพงอะไรเจ้าตีเห็นยังลูกคอยคอยแพงอะไรลูกคอยนี่ น่าเบา h ơ ว่ะพาดพันก็ดึงหัวเออยี่ย่มหัวเออย่าบาว ơ n น่าบาวนะโดยดึงหัวเออยหางนิ่มหัวเออยแล้วก็ลากแล้วลากแล้วก็เตะข้างล่างแล้วก็ลากแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะแล้วก็เออยนุ่งขายเนาานุ่งชงขายเนาแปุนว่ามันทะลุหัวนะเท่านันมันชาอลงลุมพุ่นถ้าว่าเออยปัจจบนุ่งชงกับมดแขนขาเออยแต่นี่กับบาดกับมันดีแล้วล่ะตอานั้นแล้วก็ความกันแาบนี้ เราความกันครั้งนี้บ่าวความกับมือเอ่ยบุญมามือนั่นทัแหละถือเก็บมือนั่นเราแหละเอ้ยว่าชาวปะกับแม่ปะตอนแรกนี่ทำอะไรปะกับแม่ตอนแรกนี้เอ่ยจะได้คู่กันอแล้วผลถามว่าปะแบบใดจะปะบ่หลุผพวนนี่ให้เอ่ยตอบว่าเรื่องเงินเชิงชดนี่เห็นเท่าไรยังหาล้านป่งหายังหาบาบนี้ฉิบล้านกับคำหนึ่งเฉลิงเด้เลยอ่าแล้วบบบนี้เห็นผนแบบแบบใดนี่คือว่าหาล้านนี่เอาได้ เอ้ยก็ให get ้เอ้ยบอกว่าให้พวปะเคยเอ้ยก็บอกว่าว่าบอกว่าให้เอ้ยพววปะให้พวะว่าก่อนแบบใดผุนย่อมบ่เอ้ยว่าย่อมถ้าว่าให้นับตอนนี้ตอนไปเอ้ยบว่าวานึงเออบ้านนี้พววาอยากปะอยากปะเอ้ยก็บอกว่าปะให้ทางผู้ชายว่าก่อนว่าปะหรือบวปะเอ้ยก็บอกหูบ้านนี้เอ้ยก็บวปะบอปะหลนับตอนนี้ตอนไปบ้านนี้ถ้าลูกพวกินเหล้ากินยาอยู่ใช้ให้เจ้า บ่ต้องว่าบ in ่ต้องว่าลูกกับผัวหันย่อมให้ด้วยเอยก็ย่อมเหมนี่ย่อมแหละเรื่องเงินชิงชาอนผ่านมาถึงหมดว่าด่าผัวนับแต่นี้ตอนไปถ้าด่าลูกด่าผัวก็เงินชิงชาอนหาลานหาางหาลานนี่ให้ไม่ย่าจุงเมื่อแล้วล่ะเอยหันแบบนี้ไหยเอยบแพ้เขาล่ะเอยย่อมเอยบแพเเขาเป็นก้นลาลูกลาผัวนี่เรื่องเงิน tin số, đi khang vậy, ném bơ đại nhăng, bơ đại nhăng bạt này hả? Thao thành cốt hết đấy à? Ơi, ơi khét bơ ốc tuần Thao bảo, chú mốt bảo hết đấy. Ơi, cái bơ bao nhăng giờ ơi nó còn bơ nhăng đê. Ơi, cái bơ đấy bao nhăng? Khét bơ đại tuần thứ hai. Khét bơ ốc, mày nản cùi nhảy hòa hả? Bơ quăm, mày chênh bơ quăm, mày nhóc thành cốt bố ơi điều nè.

ผัวตีเอ้ยอตอนนั้นก็อยู่ในเฮือนเทียงตอนนั้นกับพนตีเอ้ยอลงท,งที่ไหนก็ตีบางเทอก็หยันเอ้ยแต่ทนต่อไปตอนนี้นนป้าพรมเข้าใจกันนะบว่าป้าเข้าใจกับนับแต่นี้ตอนไปกับไม่ให้ดา่าไม่ให้วา่าวไม่ให้ด่าเฉียดด่าเชืเช่อลูกผัวแบบนั้นยังชีไม่ไม่ยังก็ให้มาเม่อมาแม่อยู่บ้านเจ้ามาอยู่น้ำผัวบอสมาอยู่เฮือนน้ำผัวบ,บอได้อยู่นำ้ำเฮือนพ้นอยู่น้ำผัวเมื่อเฮือนพ้น เออดพัวได้ให้พังควบพัวทุกอย่างเออเผ่นเห็ดแบบนี้แต่เออยถ้าทำว่าเอยเป็นยังเบาเบาว่ะถ้าลูกพัวพิษได้คาชิงช็อตเ่าได้ให้เออยงัวควายกัมันคิดบอกออกบอกว่าถูกแหละมันตันเนาะเออยาวาจะไพจีนูข้างล่างเออย่ากัมพูดเดียวมือผูดเดียวนี่ให้เออยเ็ดแบบไี้ก็ยยมพับถ้าว่ะชัมุหมดว่าเอยดาลูกดาพัวนับตั้งนี้ตอนไปก็บ่มียังพอแม่เออยก็ชู้ต่อไปแล้วก็หาเงินหาคำ ก็กินงัูกินควายกะล้างหาเงินเองเฮ็ดเองบัดนี้เอยกะบ่มียอมและหนอมทั้งเอยทั้งน้องที่เอยเฮ็ดผิดแล้วเป็นยังบ่เหยียบเขาคือว่าเออยนี่ฮักแพงลูกผัวอันนี้แต่ลูกผัวที่คือว่าเฮ็ดจํานี่กะทั้งทั้งผัวทั้งนบ่าวเขาชาวชิดเขาตีเอยว่าว่านั่นจังซี่ไหนถามเรื่องบ้าเอยน้องของเจ้าเองได้บ่ได้มีบ่บ่มีพามาจักคนเจ้าเมือบ่เพิ่นอยู่บ่มีอันอ้ายมีอยังกะบ่ได้มีบ่มีอ้าย ลูกชาวเดี <sketches of course> um, ๋ยวแล้วก็เอาชาวพลมาก็เป็นลูกคุณธรรมพนเอาลูกลูกมาเลียไม่งนี่ไม่งายนี่เอาแต่นองน้ำพลนี่มาเป็นลูกคุณธรรมเป็นเจ้าน่ะเป็นลูกแท้ๆเลยบ่มีอายบ่มีน้องมันก็เลยแบบเป็นโขเป็นควมเป็นเดืองเป็นลาหรือบ่มีพ้มาว่าให้เนาะจังจะฝึกชาไปจึงพาะอายใช้เอ้ยใช้อีกบ่มีนี่ไม่เท่ากันล้วแต่ลูก้าลูกปะกับปะได้ถ้าปะบ่ได้กับล้วแต่ลูก ไม่เท่ากับจะแข็นได้น่ะด้วยเราเท่าแล้วเนาะเจวเาได้กับคนตอนนี้มีลูกจ้กคนเลยมีลูกสี่คนสี่คนยิงช้องชายช้องเอ่ยไงระโบลูกะจากปีแล้วอายุแปดปีกับเจ็ดหกแล้วก็หางกันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งปีเมนนดีโบอันทางผู้ใหญ่เพิ่นถามมาว่าผู้หนึ่งปีนะเจ้าคำปะกันเจ้าจะเอาให้คนเดี่ยงบอกบ่ได้ให้ละบ่ เพื่อนเห็นในคลิปคือว่าสีเอาไห้คนแบบผู้ผู้น้อยเพื่อน,นเลยไหย้คอยเขามาถามมึงได้นินไะ <c oughs> ห้บ่ดได้ล่ะไห้บ่ได้ตัวหน่อยเพราะมือนั่นนะว่าวว่าข้อมอย่างไห้บ่กโดยเออเอ้ยกระได้ว่าจะเอ้ยจะไห้ผู้อื่นนะถ้ <c oughs> าไห้ก็อ่าผู้ใหญ่เพื่อนนั่นว่าแบบนี้เพื่อนว่าเพื่อนเห็นในคลิปอ่าสาวบุญเนา <c oughs> ะเพราะว่าบ่เวียงเอ้ยเขาไปเบิ่งเนี่ยเด้อเพื่อนว่าอันอ่าสาวพุทธป้า ป้าของท้องทจนะว่าจะเอาลูกให้คนและทั้งแม่นี่ว่าคำว่าเพิ่นจะให้คนอื่นแท้ๆนะให้เพิ่นให้เอาเมื่อป้าไปน้นแม่เพิ่นแต่เรื่องค่าเลี้ยงรู้คือว่าเรื่องค่ากินค่ายูนั่นเพิ่นจะเป็นคนดูแลแต่เพิน่นบ่อยากให้เอาให้คนอื่นแต่เพิน่นอยากให้แม่เจ้าน่ะเป็นคนนี้อ่าเพินพ่นคำว่าสมมติว่าคำเจ้าป้ากันแต่เจ้าจะไปไทยนะจะบอกมึงอันนั้นเนาะท้าว่าป้ากันอะไรก็เอ้ยก็เอาลูกนี่กะ ยังบ่วิทแม่เฒ่าอยู่บ้านนองยากั่นแหละก็ให้เพิ่นแล้วก็เอ่ยสิหาเงินหาค้ําให้แม่บ้านนองยากั่นแหละเอ่ยเรื่องให้เอ่ยอยู่หั่นเอ่ยอยู่บ่ได้เพราะเฮาก็ต้องหาสู้ต่อไปหาเงินหาค้ํานั้นคํว่าในมื้อนั้นคว่าเว้าควกันคาว่าปกันแม่นเจ้าเว้าเจ้าสิไปไทยเพิ่นเบินี่คิดดไปนันเพิ่นย่านเจ้าาลูกให้คนอื่นแหะเพิ่นเลยว่าให้ขอยเข้ามาเบิ่งแต่มนั้นแหละแต่ว่าอยบ่ได้เข้ามามันบ่มีเวลาได้ก็เลยบ่ได้เข้ามาโดต่มื้อนี้มีเวลาก็ตอมาได้

เพื่อนเพ่อนีนฮันเป็บทฮันทำอะไรมาอยู่เห็ดนำกันก็เห็ดทานสู้ต่อไปแล้วอันมีแม่เท่าอยู่เมืองนอกฮันเพื่อนโอนให้หกร้อยดอนอยแม่เท่าทั้งไหนอันมูคูชื่อื้อมูคูโดยโอมูแล้วเขาเห็นแล้วเขาดีโต้เอ้ยแหละเพื่อนให้หกร้อยดอลเพ่อนเพื่อนมาแต่ได้ยังหูจักจากเพื่อนอันทางนี้เลยมูนี่ได้เฮื่อนเพื่อน อ๋อเพื่อนเพื่อนใกล้ๆนี่บ่โดยแล้วก็ไปยามกันแล้วก็เพิ่นไฮจะเป็นหันไฮร้อยนึ่งแล้วมือที่ชอบงานเพิ่นไห้าร้อยพอดีชิบล้านห้าแสนเพิ่นไฮแล้วกั็เลยมาเฮ็ดเฮือนน้ำนี้เห็ดเฮือนน้ำกันนี้เฮ็ดเห็ดกับไผ่เฮือนเห็ดกับน้าบ้าแล้วกับแดงชูเห็ดน้ำกันฮันละเห็ดทานมีมีมีอส่วนอยู่น้ำกันเนี่ยหลายคนโมเมนเพื่อนคนนั้นคนนี้ก่อนโมเมนเพื่อนเจ้ากับปุ๋นี่โมนเมน น้าบ้าน้าบ้าเป็นผัวอกน้ำเช่ากับเป็นของเพิ่นเพิ่นเห็ดงานอยู่ไทยได้หรอเพิ่นเอามาให้แล้วว่าจะเห็ดเพื่อนเอ้ยกับมันบวแมนเะเพื่อนเพิ่นออยากแล้วแบบนี้เนาะก็ยากแล้วเอ้ยบอกว่าบวแมนเพื่อนเอ้ยแต่เวลานั้นชูเห็ดนำกันกับเห็ดทานเห็ดนันเห็ดนี้เห็ดมีมันมีอย่างกับโหยใช้เพื่อนมัดจนไม่ได้อยู่ไม่ได้กินหากะใช้นี่แล้วตาทังนี่หากะแล้วมีแบบนี้กันเนาะแบบนี้ มีบ่อริบัดบีดแบเทียงกันแบบนี้เนี้ยมันก็ย่างเนี้ยพวอนแอ่บ่ได้ยอยู่บ่ด้ดพวอนแอรแต่ว่าตอนนี้น่ะเอื้อยนอนอยู่หนี่บ่นอนอยู่ฮือนญงนั่นล่ะฮือนไงพุนตะกี้น่ะนอนอยู่ตู้นี้นอนนี้เอ้ยหาก็ขึ้นมื้นหนึ่งคาเดินหกนี้ขึ้นเฮือนนังนั่นบ่ยังบ่ไดล้วใช่ไขึ้นยังบ่แล้วเพราะว่ามันอยู่บ่ได้มันเปียกมัดเตอนนี่เฮิอนตอนนี่ฮะโอ้ตะกี้นี่อยู่กระตูมานี่เนาะโดยโดยตะกี่เนาะตะกี้เิ่นอยู่กระตูนี้มานี่ย้ายไปอยู่พุน พุ่นเอทเรือนเข่ากันพี่น้องเนาะแบบปีเตียงเป็นขอมพลนเยอะเป็นอันยากเบิ้ดนะด้วยยากเตียงเฮงเป็นอันนั่นเบิ้ดยากแล้วถ้าปีเตียงกันมาเอยก็บเรเป็นว่าถ้าเป็นว่าก็จะเยียบผัวก็ยังได้อยู่แต่เออเจ้าเป็นเอ้ยผัวเจ้าก็ยังอายุน้อยอยู่เหมือวกันจะเป็นจักปีผัวเจ้าผัวประมาณสักแปดนิดเจ้าจักปีจ้ะสามสิบสามลุตกันกับบหรา่ เฮ็ดได้รุดกันกูมาไล่ดอกเอ้ยก็เฮ็ดแล้วซีฮับที่ีก็ธรรมดาแล้วเนาะยอมรับยอมแมนแล้วแต่เพิ่นบอกก็เฮ็ดอะไรแบบนี้ฮะเพิ่นก็เตะอะไรนะแล้วเพิ่นบอกว่าบารีเตะเฮ็ดได้ล้วแล้วเพิ่นไหนบอกว่าบารีตีบารีตีแบบผู้ใหญ่แมนบอกเพิ่นบอกอยู่ข้างหลังพูดเราเฮ็ดเลยเขาเยียบคักๆเดินนี่ฮน เออเออยู่เฉยคิดคักแต่ว่าเพื่อเพิ่นไม่เห็นคลิปนี่เพิ่นอยากให้อีกบุญจักอ้าวให้ก็ให้ให้ได้เนี่ยมันความจริงเนาะความจริงได้จังหน่อยเขาเข้ามาถามไปเห็นคลิปเป็นยังแบบอ่ได้เนาะยันมาให้มาอย่างต้องตีอีกบุญได้ไหมถ้าว่าเห็นคลิปเห็นอย่างนั้นเพื่อนที่ให้นะเนี่ยบอกความจริงเออเขาบอกความจริงเนาะตามที่เขาถามเนาะอ่าถ้าว่าน้องก็ ินเหล้าเมาจะละก็ให้กินนะนึงก็พอน้องผู้เขาบ่มีเงินบัดทางเอยบ่มีเงินด้ทางผัวเอยบ่มีเด้ทางคนางบ่มีเอยก็บ่มีลก็บ่มีแล้วให้เฮ็ดชูต่อไปผู้กับน้องหันมีเงินมีคสิยุยูให้อายกินเหล้ากินเบียร์มันถึกบ่แบบนี้หั่นเอยบ่มักกินอยู่ให้กินมาพคอคหน่อยนึงก็พอกินอย่างหลายกินจนเมาแม่นน้องผัวล่ะอันน้องของแม น้องของเมย์ของเมย์ยะน้องของเมย์ยะโดยก็ถือว่าเป็นพ่อปู่พ่อปู่ก็ได้นาบ่าวก็ได้เออจะต้งเอิ้นพ่อปู่นะเออน้อยๆเอิ้อนนับาวเอิ้อนนับาวเราก็เลี้ยงเลี้ยงบักแดงหันแต่น้อยๆจนใหญ่แต่เดี๋ยวนี้เราก็หมดเป็นคนดูแลเพลินหันนะแบบนี้ง่ายกับปูในบ้านเราเลยทางกันทางปู่ของเราเนี่เอิ้อนนับาวโดยทางเมียต้องเอิ้นปู่ โอ้ยเนาะมีแต่ว่าอมีหันมีนี่กับกินก่อนนะเงินคำกับมีแต่ว่าสิไปอยู่ใจ่แต่เฮือนแต่เฮือนมาได้ด้วยเนาะบ่ได้เลยตายเด้แบบนั้นเฮ็ดถ่านก็บบังไ่ชํำได้เต่าถ่านมันลมเลวมันไญ่นักชํำได้เอ้เฮ็ดต่อไปเฮ็ดแต่เบ็ดมีแต่ได้ลานช่องลานยุ่ใชเฮือนลานช่องลานก็ยู่่เฮื้อเนาอแต่ปัจจุบลนจกเป็นเฮือนไพ mình bỏ hạt, đại khỏe vợ cháu Ê, chỉ có ra, như nhau nó bò, như nhau ngày cháu, cứ đợt, đợt. Bomi, ơi chỉ có bomi. Thôi. Lูก cháu, lùng, bớt bỏ cả bò. Đôi. Lùng cả bò này, bớt đợt bỏ. Đôi. đôi. Oh. Lùng cả bò là trăng cha bẹt này. Đôi. đôi. À, đàn, hành, anh nhự sào sắm. Cái nào găn chắc. đó, nó. Bỏ hạt đó là. Bố bẹt โมโมเมนต์รอบมุงชิบปลายปีเนี่ยผัวจำประมาณชิบเจ็ดชิบแปดเออชิบแปดเดือนไปจ้ะเฮ้ยกูเรายังไงเนาะอายุสนีเฮงเนี่เจ้าหนุ่มสนีเลงเนี่ยหนิบ่เคยเออมาแต่ไทยโลดมาแต่ไทยเมื่อเดือนนี้อีกช่องเดือนเพื่อคดีก็พอเราอยู่เฮิร์นเฮานี้เออไปไทยอยู่ประมาณสหภาพีเอออยู่พุ่นสหภาปีโดยอยู่ไทยนะโดยไปชิบสามปีอ๋อไปเพด่อยูพุ่นดูสิบเพื่อดูสหภาพีฮอต บ้านเราเราคยพ่อผู้นั้นผู้นี้บ่ได้อยู่กับไผรล่ะพ่อต้องต้องมานรืมาพ่อผู้นี้เลยโดยบ่เคยพ่อไผรอยู่คนกับอยู่น้ำผาวัดชนะน้ำส่งมาเจอเราตีกันอีลี่เนียนชวนเราเป็นนักมวยรถช้กันว่ากระดออะไรกันไปเป็นนักมวยหน่อยสิ นี้นั่นปั๊บพ่วงขัดใจกันแน่่เนาะสองมือแลวหรอวะโดนแล้วล่ะสองสามือแลวเนาะโดยถ้าว่าชั่งหมดอราผิดกันอีกต่อไปเอยด่าเขาก็แมนเขาจุงเอ่ยไปหาแม่เขาบอกนี่เมียเขาด่าแบบนั้นจังชีจังชีจังชีแม่เอ้ยแม่เขาจุงเอยไปหาแม่เขาแม่เอ้ยอยู่บ้านนมยางพุทละยเรื่องเงินเรื่องคําที่ว่ายังค้างอยู่หาหลานกับบ้านใยังเป็นชูนเลยจบวันนี้เขาว่าให้กันดีวันนี้น่เป็นจบเจ้านด่เเมื่ออยู่น้ำเม่บ้านนมยางพุทธโดยก็ต้องหวังเอาดอกเงินนั เจ้าเจ็บตัวนกว่าหรอกเนาะแปลว่าบอเอาตัวนั้นนะทั้งที่ดีเฮ็ดอะใดก็ได้บอให้ให้กันชาเมขีคำคิดว่าคำว่มมาในในความคิดมันนั่นคำว่าป้ากันเนี่ยเมนเมนจิปันกันบารุงแล้วแต่ลูกลูกจะอยู่นะพ่อก็อยู่ oh. แต่เอยต้องเอาเมื่อตัวหน่อยกับ,บ oh. oh. มันแบบเผ็ดเออเมนได้คนละทรงนะแต่เบิ่งเนาะแต่แล้วแต่ลูกอยู่ก็อยู่หมดกันแล้วแต่แต่ตัวหน่อยเออเมื่อใกล้แต่ผู้หน่อยเนี่ยอะไรกับป้าก็ได้เนาะเได้รายเงินน้อยกู แบบนี้แหละคือเรื่องที่จริงนี่เรื่องราวของเราเนี่ยน่าอีตุนแห่งเลยแมนแมถ้าเขาลึกๆแล้วพอเฮือนหลังนี้กับโมเมนต์เฮือนแล้วมาอาศัยกับเจ้าอยู่เกิดมีลูกเ่อนมีลูกขนาดตีกันแท้ๆนี่ความพิษยังตกองดูแลผัวเดียวที่ทั้กินเหล่งผัวทั้งปูตีเนาะแม่ทัู้ทั้งผัวทั้งปูเูยตีหู่ตีดุมตีอันนี้ก็คือตามเล่าเราได้นี่เขาก็ไม่มีเจตนาที่ว่าขรังนั้นขณะนี้ต่อแต่ว่าเขาว่าตามเนื้อของเราละแม่จังแมนกว่ามี้เนาะ ถึกละเขาเฮ็ดบาดนี้ถึกอันน่ะบ่าวเฮ็ดเอ่ยตีกับลูกกับผัวเฮ็ดยงแบบนี้ลูกเอ้ยดึงออกเอ่ยละกะมือหน้ามือนบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้หั่นชูตีกันจังคือว่าห่างไว้ห่วงไว้บ่ต้องเว้าจังัน่ะบ่าวบ่แม่นนี่ว่าไปเนาะเอดึงมเอ่ยนี่ดึงลากคือลากหมู่มานี่ลากไปปกตินี่ทําคืนบ่ทําคืนนําบ้านเฮานี่ปกตินี่เพิ่นใหม่อีกดูมาดึงผมลาวลเตแม่นเอาเรื่องไคนละเรื่องเนาะมันคนละเรื่อง Ừ. này coi à, này rung pù nha phật thảo mấy thảo không bao giờ nhúng đâu mấy thật bao năm nữa lẻn hà còn chẳng bao này phân mất là thuộc lượng phần nhạc bại chẳng hạn là nó bảo mất bên con thì ăn ừ. áo của nhọc của mà vào nằm ừ. à, ơi vào đây ơi cháu thằng bạn cháu thằng mẹ đây vào nhàng. an toàn chỉ vào đấy vào แม่เอ้ยว่ะมีญ่เอาไปฮะแม่มีพนเฉพาะเออเรามีครวันเดือนนั่นในพวเพื่อนกับน้องน้องพลฮะน้องพลกับเบอยู่แล้วนั้นชีวิตเรามีเท่านั้นดิมีเท่านั้นพอนกับไผ่ไปไหลไฟวังน้ำไผ่ใส่ตุ่นเนาะพังแล้วกันเลยเดืองเรายังคิดนักยุคคิดยุคในใจคู่มือหนี่งทั้งหมดว่าเอ้ยลูกผัวพิษเด้แต่เอ้ยคิดแบบใดเอ้กผัวพิษจ้าไปล่าอีกอะ เขากะจะว่าเจ้าพิษอีกคือ้เขาสมมุ่งว่าผัวไปกินเหล้าสมมุ่งว่าผัวไปกินเหล้าเมาอะไมาเห็ดแบบเก่าเบอกดิเอาแบบบอยังไม่ได้เลยแล้วบ้านนี่ผูวเป็นเมียนี่ไม่ได้เห็ดได้แต่ก็ให้ได้แต่กับแก้มมันก็เป็นเนาะแม่บ้าเนาะแล้วว่าควาชื่อกันคอยกินเหล้าคอยเมียคอยด่าคอยรู้นะมันบ่ถหกเนาะแม่นล้วเกิดไรก็ปวดหัวอันนี้อื้อยเพิ่นก็บ่ได้เว้าเด้ว่าให้ ให้กินไม่ให้กินกินได้แต่ว่ากินบ่ให้เมากระดะกระดอไงให้กินช้อชํามกอดละพ่ออันนี้กินจนเมาเพื่อน้องเขาแบบมีเงินแต่ทางอ้ายบ่มีเงินจะกินยังทุ่มหมดหฮนเต็มที่อยากกินยังจักล่างจักล่างให้กินหมดหัหนน่องคนคนบ่มีเงินมีเงินเดือนได้เดือนสองสามล้านสี่ล้านแบบนี้ฮะเดือนรายนี้นี่เนาะเมาเป็นยังั่นทำว่าปูยันเราเป็นยังถึงมีเงินเดือนเราเป็นยังบ่น้องชายคนนั้นได้น้องชายเป็ดแดงค่ะเราเป็นยัง อันเฮ็ดงานในเห็นเกลอเนี่ได้แบบอย่างดูในชาปูนนั่นได้แบบเฮ็ดในปูนเฉยๆเดือดพวกเฮ็ดโบเห็นเกลอนี่พวกทงงานปูนนี่ได้ือดนั่นแหละปูนเกลอนมันมีเงินเดือนเนี่ยเปิดแลได้เงินเดือนเปิดแบบบัดเวลาเงินออกเลี่ยมาชวนผัวจ้ากินมีเงินเจ้าก็เลี้ยงพาไปนั่นไปนี่กับเพื่อนเลี้ยงผัวเร่มีเงินก็เลี้ยงแล้เถื่อบ่แบบนี้ฮะเอยก็นักใจอยู่แต่ละมือแต่ละมือไปดิบไปยังเวหันเวยังหนุนเราอย่างหาย เห็นแนวบันึกเขากับเตือนแน่ลูกัวเนาะมันก็มีมีมันเป็นชิดของเมียอยู่แล้วอ่ะต้อไปน้องลูกนอกทางไหนก็ต้องเตือนเน่เพิ่นใบว่าวใบหวายยังนับต้นนี้ตอนไปอ๋อเฮยยอีชื่อคือเขียวถ้าพวสมมติว่าพวกรอดผู้ชายผู้ชาวก็ใจอดกอดตัวเองบ่ใบหว่าบ่ให้ว่ายยังปาดนับต้นนี้ตอนไปเ้ย ดิจ cool. oh hey. ิคอถามตรงๆว่าความอดทนและความรู้สึกของเอื้อมสิทนได้ชําใดอะไรแบบนี้คิดอยู่ขโมั่วยขโมั่วเอ้ยกขโูยคือกันเอ้ยบอกว่ามันี้มันกระตำใจกันในผู้เขาพังกันแบบว่าว่าทัมุหมดว่าลูกตัว่ว่าบันี้ก็คิดนหอดชําใดเนี่ยผลชงปะแล้วบ้านนี้ยางเมื่อไปมีแต่ว่าคันหอดชุดสูงชุดคอยว่าชุดท้ายเนี่ยคันว่ายังเป็นเนนี่อยู่ให้ค่อย บ่แม่ว <déc> <ide> <to break an iously> ่าคอยเดาหม่วชั่วเด้อนี่ผู้ชายเจ้าก็นชีได้ย่างเมือกับลูกเจ้าคือว่าเมือคือว่าเน่อน่ะกับว่ากิ่นหอมถั่วแม่เพิ่งแล้วเนาะได้กรเพินที่แต่เราผู้เดียวได้บอลเพิ่งได้วันนั้นเพิ่งเล่าก็ย่างหน่อยแล้วก็มีเพื่อนมีชาญให้อยู่หาเห็ดปวกหาหน่อไม้กินไปใครกว่าดชีมาให้เขาตีบางเธอฮะน่ะโดตีแล้วกผัดใบให้คืนนี่นะมันเป็นไปบ่ได้เนาะไม่นอน นักใจเนาะบ่เวียงไซเนาะบ่แพ้นักใจนักใจเมื่อกี้นี้เป็นหยังน้องเอ้ยอ้าวเป็นยังจะบ่เว้าจักสิเยบบ่ได้บ่มีอยู่ข้างหลังเนาะอยู่แต่เดียวอีอเป็นยังจะบ่เว้าว่าสมมุติลูกผัวผิดเด้เฮ็ดบ่ได้เงินได้ให้เขาบ่ได้เว้าจักคเลยเอ้ยหั่นบ่มีคเว้าเจ้าเกุตาลบ่มีเจ้าโงเทือไปไปนั่งมีแต่คนเพิ่นเเต็มเบิดว่าเจ้าเว้าหยังอบ่ออกดอกเอาสมมุติว่า ว่าในใดกับบแพร่เพิ่นเพิ่อนลายกูอะเพิ่นเอียงบอกอ่าเง้ยอยากลำเอียงนิดนึงแบบนี้นะต้องเอียงทั้งลูกหลานเจ้าของอยู่แล้วบัวไผเนาะทางนะบาวเพิ่นเอากาวะบ่เอาลูกไผตัวนี้บอกเอาให้เม้อเลยเท่าใดปะเลยปะเลยแต่เป็นน้ำเปักแดงขั้นยังบ่อ่ะยอมโดยจะเพ็ดนึงินแล้วน่ะยังหักเจ้าอยู่เนาะคิดในใจแบว่าแล้วน้บาวอะเป็นไดก็ให้ปะให้ปะบ่อยากได้เลยเดี๋ยวนี้แต่เพิ่นบ่ได้อยู่เดี๋นี้เพิ่นอยู่หน้าบันทุ่ย บัดทางงัวเจ้านี่ยังว่ายอมแล้วบัดนิบ่เฮ็ดเนาะยอมแล้วแต่ทั้งหมดว่าลูกพวเฮ็ดกะบ่ให้ว่าบ่ให้ว่าลูกพวอีกไปใช่ก็แล้วแต่ลูกพวไปบ่ต้องนาบ่ต้องเฮ็ดนั่นนู่นนี่นั่นบ่ต้องเว่านะคําเดียวว่าลูกพวพิษหรือเฮ็ดยังกะกลมใจเครพบมือตัวเองอมีแต่ว่าทนได้ทาเจ้าทนเลยมีแต่ว่าสู้สู้เนาะแม่นคะแนนเดีสู้จนตัวเองบบเรือชักสี่อย่างเลย เจ้าก e ็ย <F> ังนุ่มอยู่บ่แม่ได้เหรอเห็นว่าเอาทีเท่าจนว่าเห็นอยังบ่ได้เนาะความมาความาในเมื้อนี้ก็มาในนามผู้ใหญ่แบบว่าเพิ่นโดยมอบหมายให้มาว่าให้มาถามเบิ่งย่านว่าเจ้าเอาลูกให้คนคือเพิ่นเห็นในคลิปแต่าว่าสิให้คนแท้ๆก็ให้ไปให้แม่ใหญ่โดยอ่าเรียงเป็นสิเลี้ยงซอยเนาะเพิ่นสิเลี้ยงซอยถ้าว่าอยู่นําเพิ่นก็มีแต่เพิ่นนั่นแหละเลี้ยงหั่นถ้าเอ่ยลําบากต่อไปก็ถ้าว่าพิดต่อไปก็น้องก็ ยัางโบวิดน so okay. so, so mm ้องนุ๊กนี่แหละมาหาเอ้ยเอยู่ đây เออพเขาบอกใจใจละเอ้ยมาหาเอ้ยดีใจเลยน้นนนนเพื่อนกะให้เข้ามาให้ก้ำลังใจว่า์ั่นชาเนาะเพื่อนให้มาให้ก้ำลังใจอันทางเงื่อนพูดเข้ากับโบวิ่นโบเคยพูดจักกับเบื้องเพื่อนเลยกะบโบวิ่เคยอันเห็นเพื่อนจกเกลือนออกพี่น้องเพื่อนเห็นแต่ในคลิปมาชาวบุญมื่อนั่นเนาะนนอนนน่ะเดี๋วันนี้แหละเพื่อนให้เอาเงินมาให้อ่า ด้านนึงพี่น้องเลยเดี๋ยวจะนับให้เอฟซีพี่น้องเบิรงเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบอกเรพร้อมอย่าพร้อมใส่เฮือนเด็ดขาดแม่นแมน,แมนคือว่ามาไหวเชื่ออันกินเท่าไห้นเนาะชื่อชู่ลูกชื่อเต้ากินเท่าไหร่ไดว่าคำว่าเป็นยังมากด้ว่าพิดเถียงกันคขว่าเรื่องนั่นกคืเว้าเนี่ยเข้าาจะให้คนกะ คือกะคักลูกเต้าเนาะแม่นี่แต่ว่าเฮาคําว่าเฮาปรับความเข้าใจกันแบบนี้แหละลูกผัวฮักเด้อกะโอเคโอเคดีใจนําคิดว่าอ่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังว่าโอ้บ่แม่นเพิ่นฟ้าเพิ่นห่างกันนะบ่ว่าเป็น่วงไปเบิ่งว่เด้อลูกเด้อเพิ่นมาเบิ่งนะยังอยู่เนาะยังอยู่กันอยู่เนาะยังยังเบิ่งต่อไปอีกละเออดว่าให้เจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็ได้ให้มันถืกันโดยให้ปรับตัวหากันเนาะโดยบ่แม่นว่าให้ผู้เดียวปรับด้นี่ โดยแมยต่างคนต่างปั๊บอ่ะแล้วชิจูดังกันได้คนสองคนโดยกลับไปหาอยู่ทางเม็ตู้เพื่อนกับเพื่อนบอสเขาบอกอย่างกับเพื่อนเพื่อนบุควยด้ยินเพื่อนเล้มาบุควยจักปันไดนเนาะโดยนะมีแต่ว่ารมีขอบรถขอบใจเด้อละคอยให้ลำคอยให้รวยที่เพื่อนอดโนเอ้ยมีแต่ว่าขอบคุณขอบคุณเมย์คนอยูยัยแม่ที่เพื่อนให้ขอบใจเด้อแม่เด้อคอให้เพื่อนชุกภากแข็งแรงแล้ว

เอาโอเคพี่น้องเนาะถ้าได้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อบ่แม่พี่น้องสีประสุขสกุนเนาะพี่น้องเอ้ผ่านไปตามแล้วก็ไลค์ก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องเอ้เนาะในการทำคลิปแนะนำพ่อน้องแฝดในนั้นในนี้บางทีอาจจะตกบกบกนั่นพี่น้องเนาะขาดตกปกพ่องพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องเอ้ยจำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะ